ความรู้ที่ตรวจสอบได้อย่างเงี้ยเป็นต้น อย่างเช่นอาจารย์จะทำสื่ออย่างเงี้ยนะคะเขาจะต้องตรวจสอบอาจารย์ได้ว่าเราเป็นใครเรามาจากไหนมีความรู้นะคะขนาดใดนะคะบางคนอาจจะมีการสืบไปจนถึง การศึกษาของอาจารย์นะคะเบื้องหลังของอาจารย์ต่างๆเหล่านี้ดังนั้นการขุดคุยในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะบางคนเนี่ยถ้ามีความผิดพลาดอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ยโอ้โห10 ปีที่แล้วเขาพูดอย่างนี้ไว้หรือ2 ปีที่แล้วนะทำวิดีโอในการ พูดในเรื่องของการ ค้ามนุษย์ข้ามชาติอย่างเงี้ยการค้ามนุษย์ที่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนไปใบ้หวยนะคะเป็นคนไปเล่นการพนันบนโลกออนไลน์แต่พอมาปัจจุบันนะคะเป็นคนที่แบบ มาเป็นคนถือศีลอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพื่อเป็นการจะหลอกลวงให้คนเนี่ยเข้ามาร่วมหุ้นหรือถือตนเป็นผู้วิเศษอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเหล่านี้เขาก็จะมีการเช็คได้เหล่านี้เป็นต้นหรือตรวจสอบได้นั่นเองนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มันมีมือตรวจสอบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเวลาเราจะทำคลิปอะไรลงไปแต่ละคลิปแต่ละอย่างแต่ละสิ่งแต่ละอันเนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะไรต่างๆหรือดีอะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้ามันมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นกับเราหรือเขาต้องการที่จะซอกแซกหาเนี่ยนะคะเราไม่สามารถที่จะพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้เลยดังนั้นการที่เราจะยืนนะคะหรือมีตัวตนแบบยั่งยืนและยืนอยู่นานจะต้องเป็นนะคะจะต้องเป็นความรู้ที่สามารถตรวจสอบได้และครอบคลุมไปจนถึงงานวิจัย นะคะว่าถ้าเราจะสร้างตัวตนเกี่ยวกับ องค์ความรู้เนี่ยผู้นั้นจะต้องเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออ่านงานวิจัยหรือผ่านการกระบวนการทำวิจัยมามันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะต้องรู้จักงานวิจัยต้องมีข้อมูลสากลความรู้ระดับโลกและก็ระบบการศึกษาที่แท้จริงด้วยนะคะไม่ใช่รู้5รู้10แต่มาพูดถึงโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการอย่างเงี้ยนะคะรู้แค่ว่าลูกของตนเองเรียนไม่ฉลาดแต่ก็โทษไปถึงระบบโครงสร้างของประเทศว่าประเทศนี้มันเฮงซวยประเทศนี้มันโง่ประเทศนี้มันไม่มีครูฉลาดอะไรอย่างเนี้ยเป็นต้นนะครับไปโทษขนาดนั้นทั้งที่พื้นที่ของเราเนี่ย พื้นที่ในลูกของเราไปเรียนมันเป็นแค่พื้นที่หนึ่งหนึ่งเท่านั้นอีกที่หนึ่งเขาอาจจะเป็นมหาลัยที่ล้ำยุคอาจจะเป็น โรงเรียนที่ล้ำยุคนะคะอะไรต่างๆเหล่านี้ก็มีเต็มไปหมดเพราะว่าแต่ละประเทศน่ะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วถ้าเรามีการศึกษานะคะองค์ความรู้ระดับโลกหรือระบบการศึกษาเราจะเกิดความเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดจากลูกของเราเนี่ยมันมาจากไหนอาจจะเป็นการที่ลูกของเราไม่ตั้งใจนะคะไม่ ดูแต่เกมเล่นแต่เกมนะคะดูแต่การ์ตูนอย่างเงี้ยไม่อ่านหนังสือนะคะไม่มีทักษะใดๆที่จะนู่นนี่นั่นเลยนะคะเราก็จะไปโทษปี่โทษกลองก็เหมือนเขาว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกลองนั่นแหละนะคะเพราะทุกวันนี้มันมีสื่อที่จะเราเสพเอาความรู้มากมายเหลือเกินนะคะทำไมสิ่งเหล่านี้จึงมีความจำเป็นเพราะความเห็นแก่ตัวไม่สามารถแข่งกับหลักฐานได้อาจารย์จะพูดอะไรก็ได้จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ได้แต่ผลสุดท้ายนะมันเป็นชุดความรู้ที่สอนให้คนเนี่ยไม่มีปัญญา สอนให้คนเนี่ยงมงายสอนให้คนนับถืออะไรก็ไม่รู้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะสังคมเขาก็สังคมที่มีคนที่เป็นปัญญาชนวันหนึ่งที่อาจารย์ดังขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นต้นสังคมที่เป็นปัญญาชนเขาก็จะมาโจมตีหรืออาจจะมาตั้งประเด็นว่าคุณสอนอะไรสังคม คุณให้อะไรกับสังคมนะคะแล้วสิ่งสูงสุดของสังคมที่จะได้มันคืออะไรแล้วทำไมสังคมที่คุณไปสอนเขาไปบอกความเชื่อเขาเขาจึงมีปัญหากันเกิดขึ้นอย่างเนี้ยเป็นต้นคุณสอนผิดหรือเปล่านะคะหรือคุณรักษาผิดเหมือนอาจารย์เป็นหมออย่างเงี้ยอาจารย์ก็ไปรักษาคนผิดคนก็ตายฟรีตายแล้วตายอีกตายแล้วตุ้ยแล้วตุ้ยอีกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะมันก็จะมีการตรวจสอบขึ้นมาว่า ชุดองค์ความรู้ของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ได้ความรู้นี้มาจากไหนทุกวันนี้เวลาแต่คนขายผลิตภัณฑ์นะฮะขายพวกยาสมุนไพรจะต้อง